กินมาเนอะไอ้บ้างพวกแม่งควรจะกินได้เห็นไหมหรือว่ามื้อนี้เป็นมื้อพิเศษพอไดอยู่ไก่ก็คือหอดกินทั้งพอไดกินบ่ได้ก็เทียบขอโทษขออภไปพอได้กินได้น้ำลายไรกอยากเห็นล่ะอยากกินแต่ก็มาอาอะไรเดี่ยแล้วสิซับไปกันเบิ่งเฮ้ยนี่เราได้ เรี่ยงนะอะไยลากขืออะร <g ül> <c oughs> นังกรอบมา้าสามสีเดือนแจ้วขุดเจ้าขุดคุต้ตัวๆแบบนี้อร่อยมากจะบอกใครนะ À được, đây một chín đây có được cô cô nào nữa làm một cái lắng bia dần dần như bạn Ah, ni, kau siap kau, giảt tắp, khùn khùn, to hoài bằng nồi xay nữa nọ, đáp, bắt